อันนี้ไม่ยัง อันนี้ไม่ยังอันนี้
ขนมที่อย่างนี้
เออขนม ขนมกามาดาว <laughs> ขนมกามาดาว
กามาดาว
เออ
เออก็บ่ได้กินเลย กามาดาว
ลุงทิดบ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวขนมกามาดาวที่เคยกินเนาะ
ใครก็บ่เคยกินจากเทื่อ
เอ๊ะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงเนาะที่พวกเราได้ซื้อ เขาข้องเครื่องใช้ เป็นผ้าเขาแด่แล้วก็เป็นพัดลมเป็นเครื่องใช้ต่างๆ เป็นทรงเสื้อ มาให้กับลุงทิดสีพันเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราลุกแล้วบ่ตอนนี้ <laughs> พวกเรามาจอดรถอยู่นี้แล้วก็สิได้ย่างเข้าไปเบิ่งเนาะแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วก็ติดตามเบิ่งนำกัน มีหลายอย่างอยู่พี่น้องมีทั้งผ้าเสื้อได้พวกเราก็สิได้มอบให้ ลุงทิดสีพันนะผ้าเสื้อซื้อใหม่เนาะ จากอันน่ะเอยวันสด เอกลุนเนาะเพิ่นซื้อให้เพิ่นอยู่เวียงจันทน์เพิ่นฝากซื้อผ้าเสื้อให้ลุงทิดแด่ยานเรานอนแล้วละยานเราเจ็บ ร่างเจ็บเอวยานเราลุกยากว่าซั่นก็เลยซื้อตัวนั้นมาใส่ใหม่เนาะ กะที่ตัวเก่าก็ดีอยู่แหละแต่อยากให้มันดีกว่าเก่าก็เลยว่าซื้อ มาเปลี่ยนใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวพวกเราเข้าไปเลย แล้วมื้อนี้กิจกรรมมื้อนี้เนาะ บ่แน่ใจว่าสิได้ตัดผมมาเพิ่นบ่ เอาเครื่องมานำแล้วบ่ซัดจับมาพร้อมเด้อ มาเอามาเลย อ่ะมาเลยมาเลยพี่น้อง กันลุงทิดสีพัน โอ้โหอ่ะไปใส่เนาะ สิบ่อยู่ละ
ไปเวียกติบ่ เอาไปเกี่ยวเขาเขาติเบิ่งดู
อันนี้ทรงเสื้อ เขาผัด
งอม
อีกมือหนึงพี่น้องเอ้ยผมเข้ามาเนาะกับผมว่าเพิ่นไปใส่นี่ผ้าเสื้อนะ ผ้าเสื้อเป็นเสื้อสปริงเด้ งามเด้คักเด้พี่น้องนุ่ม จักเพิ่นไปทางใดเนาะ
ลองไปห้องเราดู
บ่ว่าสิบ่ได้กินเขาเทื่อ ยังอยู่ในนี้แน่นี่ <laughs> เดี๋ยวผมสิค่อยยาถ่ายวิดีโอจากอีกหนึงเด้นี่มาเบิ่งเด้อค่อยกินนี่เบิ่งเด้อค่อยกินนี่มาเบิ่งค่อยกินนี่มาเบิ่ง
เอ้พี่น้องลุงทิดเทินว่าอยากได้แหนบเพิ่นนี่
เบิ่งเด้อตัวใหญ่เด้อ
เขาเอาแหนบมาให้เราและดินี่
น่า
ไอ้
ได้วะตัวใหญ่แห่งนี้ดี
แหนบลูกนวด
จังไดอย่างนี้เหินนี่
เอาให้ เอาบ่
อ้าวเขาเอาคนนั้นน่ะเขาบ่มีอันหน่อยนะ
เออนี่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 ตัวนี้ไหนมากบ่ตัวนี้
โอ้นี่สมัยผล
เอาก็มีแต่สำหันแหละ
น้อยนี้บ่ได้ถอดออกนี่นะถอดนี้ออกถอดนี้ออก ถอดนี้ออก
เอาตัวอย่างหันแหละคักกว่า
ถอดออก ถอดพี่ มันมีอันซุปอยู่นี่เด้ แน่
เอ๊ะ หน่อยพูดว่า
อ๋อนี่ซบเอาเลือดซ้ำเลย
เอ้ยอะไรอย่างนี้เอ้า
เอานี่เขาก็ค่ายแต่แนวนี้เนี่ยเขาสิค่ายอันนั้นเขาท่ามเขาแนบเขาก็เอาแนบน้อยๆนะ
เอาเนี่ยแต่เนี่ย ผมเคย ห้องเขาแต่ห้อง อะไรนะห้อง นี่ก็
เอาไว้ดังซ่องให้เนี่ย
ห้องเขาอันนั้นแหละ
เราบ่เอาอันนั้นนะ
แต่หน่อย
อันน้อยอันน้อยอันนี้น้อยๆนี่นีบนั่งเลยอันนี้นะอันน้อยๆนี่นะ
เฮ้
อันน้อยๆนี่มันสินีบนั่งเจ้าอันนี้นะ
ว่า
เออน้อยโพดเนาะ นี่เห็นบอกค่อยไปซื้อแล้วได้แต่ตัวนี้
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
ตัวใหญ่นะข้างหน้ามันจึงบ่นีบนั่ง
นะตัว
ของพ่อเฒ่าเฮ็ดเลยพ่อเฒ่าว่า
ผมเคยเห็นอย่างคนหน่อยก็นี่แล้ว ฉันก็นี่
เขาว่าตัวน้อยเจ้าจิหนีบ่ได้แต่แม่นความเราแท้ๆเนาะ
ห้องนั้นนะ วิทยุนะห้องนั้นใบห้อง รักอังแก่นนะ ขาวห้องเขา
ตัวใหญ่หันคัก
เพราะรักอังแก่นมันเสียไม่เห็น
นีบดีบ่ลองนีบมึงดูลองโลกดูได้บ่พอได้บ่
ฮะ
ลองโลกมึงดูพอได้บ่
พอไรคอยเห็นเอา มันคือซ้ำหน่อยเนาะ
บ่ลืงเนาะลืงบ่ลืงใส่
จะหน่อยเยอะห้ามมัน
บ่ลืงใส่เถอะ
บ่อยากซื้อมันเลย
บ่ลืงใส่บ่ลืงใส่
มันลืมใช่
เออบ่ลืงเถอะ คือเฮาได้รถมากเลยพี่น้อง
บ่ได้เชื่อ
อันนี้น้อยโพดอันนี้เนาะ
มัน ถ้ามันบ่ลืม
อันนี้น้อยโพดนี่นะ
น้อยพูดจะบ่เลย
ก็ซื้อมาให้ไหมอยู่ได้หล่ะแล้วมันครับ
เฮ้
ว้าอันนี้ก็ซื้อมาอันนี้นะ
อันนี้นี่ อันนี้ก็ซื้อมา
อันนี้แม่นอันแป้งเอาอันนี้ข้อกระเบื้องอันนี้นะ เอาข้อกระเบื้องมาพับเด็กก็ได้ก่อกระคีบได้ก่อเบื้องลองเบื้องเขาจะเฮ็ดให้เจ้าเบื้อง มึงเด้อ
นี่
เอออย่าดี นี่ นะ
ได้อยู่
เออมันก็ได้แน่มันก็นีบอยู่มันบ่นีบก่อลองมาแล้ว
มันก็คักกว่าตัวน้อย
อย่านีบเจ้าซื้อๆนะ
ไอ้โอ้บ่ได้แล้วอันนี้ค่อยเป็นตาบ่เห็นงม
เอองมแล้วจึงนีบ
งมใช่
นีบไปละลาก็ได้นะนีบดึงนีบดึงก็ได้ว่ะ
มันบ่คักมันมา ลุกมันตาบ่เห็นน่ะ
เออเฮาบ่ลืมซื้อ
อันน้อยนี่เฮ็ดก็ โอ้เอาเห็นลูกคนดังคนนึงก็สุดอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ยากะลิงกับยาดมมาให้ลุงทิดพี่น้อง
เรายังได้
ให้เรางมเบิ่งก่อนเราจะ ว่าแม่นหยังเนาะ
อันนี้นี่ก็เนี่ย
เอานี่ อ่ะที่ บ่ทันแกะด้วย
นี่
เป็นยาดม
เป็นยังไง
ยาดม เดี๋ยวแกะให้เอาบ่ทันจับกองพร้อมอ่ะ โอเค พี่น้องเด้อ นี่สิเอาให้เราเบิ่ง แกะเอง
เออ
มีหยังอ่ะนะเจ้าว่า
เออไม่ใช่มองนะกะลิงนี่
เออ
เฮ้ยคือเคยใช้กับหนึ่งมีกะลิงกับหนึ่งแต่ก่อนนะ
เอาซะ
สามสี่
เอาไว้ใส่ถุงยางไว้ อันนี้เด้มักบ่นี่นะ
เอ๊ะ
อันนี้นะ นี่ เงยหน้าขึ้น
มันนี้ก็เนี่ยเมื่อจะดม เออขับคนนี้กันแล้วเนาะ
คักอยู่อันนี้ก็ได้ เอาบ่สน
13 14 15ยังสามมือเนาะ
เออ อีกสามมื้อ
เออ
อันนี้เด้จะได้บ่นี่นะ
นั่นแหละ
นี่นะ
นี่เนี่ย
ยังจะว่า ยังจะว่า
มีก็เออ
ยังจะว่า
เอานี่มาไหนเนี่ย
จับนี่โอ จับนี่โอ
นี่ก็
จับนี้ยกขึ้น เออ
เออเออเอานี่มาเอาเงินมานี่
ซื้อมา
เท่าไหร่เนี่ย
15,000
บาทคู่แพงกันนะหนู
เออ
เออถูก
มียังจะว่านั่นนี่นะ
มันคนเฮ็ดกับบุษงวายแล้วก็เฮ็ดกับว่ามันก็ฟังสินี่เนี่ย
กระติกน้ำ
เอ๊ะ
กระติกน้ำ
กระติกน้ำนี่
เออ นี่มันมีหูอยู่นี้ คันทางนี้น่ะ ทางนี้เนาะ ทางนี้ฝ้ามันนี่นะ
อืม
เออ อันนี้ฝ้ามัน คันปิ้นทางนี้แล้วมันมีหูออกอยู่พี่
ปิ้นนั่นแหละ
เด้ เด้ มันมีหูออกอยู่นี่
เอาพี่
เออ จับมันแล้วก็ทอกลง
เออ ปิ้นพี่ เอาพี่นี่
เออ
เออ ไม่ใช่เรื่อง
ทอกน้ำซะนี้เลย ทอกน้ำซะนี้ บ่ต้องให้จะกระตุกก็ได้
เออ มันท้องน้ำอยู่นี่เนาะ 15,000 นี่เนาะเนี่ย
เออ 15,000 กีบ
เออ แพงกว่านี่เนาะ
อัดให้มันถืกเหลี่ยมอันนี้ นี่ จับไว้ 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 เอาเบิ่งนี้จับไว้ เออ อันนี้ นี่จับแบบนี้ เออ จับแบบนี้ จับแล้วก็ทอกใส่กระจอก ทอกใส่จอก
เออ
จับแล้วก็ทอกใส่จอกนะ
เดี๋ยวจับแล้วมันจะอยู่นี่เนาะ บ่มันเอาเนาะเนี่ย
บ่ออกแล้ว ตัวนี้บ่ออก ตัวนี้บ่ออกแล้ว ตัวนี้บ่ออก มีแต่เจ้าปิ้นให้มันถืกทาง
เออ
เด้ มันมีหูอยู่นี่เด้ เวลาเจ้าอัดให้มันเป็นแนวนี้ เด้อ ให้มันเป็นแนวนี้ นี่ ให้มันเป็นแนวนี้นะ ให้มันเป็นแนวนี้นะ คันจะปิ้นมาทางนี้แล้วมันบ่ออกเด้
เออ
อันนี้บ่มีหูเด้ เห็นบ่ บ่มีหูเด้
เออ โอ้ สิเนาะ โอ้ได้เอานี่ออกไปซื้อก็ ไอ้
เออ
สมมติ
ปิ้นจังซี่ปิ้นจังซี่
ไอ้
นี่ว่าสิทอดยากให้ก็ลุง
ว่า
อันนี้เอาไว้ใส่ของกินแล้วเอาใส่แล้วก็
เออครับท่าน
ยาน แมงวันตอม
เนี่ย
เอาของกินใส่นี้
เออ
เอาของกินใส่นี้เด้อวันนี้เด้อเข้ามาให้แล้วใส่นี้ไว้
เออ เออ
แล้วก็ เอาอันนี้ อันนี้มันยังอันนี้
เอ้า อันนี้งมเครื่องงมเนาะ นั่นบ่
เออแนวง้อมอันนี้นะ
เครื่องงมบ่เฮินแมงวันแมงหยังต้มนะ
เออ
โอ้
เอาใส่ของกินใส่ไว้แล้วอันนี้ง้อมไว้
ใครได้สิมันมืดทั้งมวลน่ะมืดเนี่ย
บ่ทับ อันนี้48,000เนาะซะเนาะนี่เนาะ
เอาว่า
ตัวผ้านี่นะแล้วก็ตัวนี้หัน20,000
20,000 48,000ถูกเป็น68,000แม่นบ่
เออ 18,000
เออ
เอาไปไว้ในเฮือนเนี่ยเอาถ้วยหันอันใดบ่ใส่แล้วเอาเก็บไว้ตัวได้มันไล่โพดเราเอาไว้ได้บ่ต้องเอามาใส่หมดเอาไว้ใกล้ๆรถ
เอ๊ะ เออ เออ
ถ้วยน่ะมันไล่โพดนะฮ้องอ่ะ
อันไหนคันว่าเฮา เนื้อกินได้ยินเย็นแล้วเอามาใส่นี้แล้วนี่อัดไว้แม่นบ่
เออ น้ำนี่ให้จักกระตุกนี้
เออ
แต่ว่าอันนี้ฮะผู้ใหญ่อันนั้น
เจ้าเจ๊
ข้อยก็บ่เคยกิน ข้อยก็บ่เคยกินข้อยเกิดรุ่นเจ้าแฮงบ่เคยแหละ
อืม
เอาจกเบิ่งจกในเบิ่งนะ ขนมบ่ยังวะ
เอ๊ะ
ดึงออกมาเบิ่ง ดึงออกมาเบิ่ง
นี่คือว่าเบิ่ง
เออ
บ่ยังมายังให้บ่ อันบ่แม่นขนมหรอกไอ้ เออเกือบ เอ้ย ยังเอาตัวเด็กเลยมาตัว
บ่ได้ตัวนะเจ้าว่าขนม ขนมกับมาดาว
โอ้ ไปก็มีโอ้ยมันทำได้ฮืออยู่กันนะ
เออบ่ได้ไปถือแต่ว่าใส่ไว้อันนี้มันเก่า
อยู่ที่เฮือน
ของเจ้ามันเก่าแล้วเด้ ได้บ่พอดีบ่
นี่เบอร์เท่านี้
พอดีเบอร์ยังวะ
มันเบอร์10ไปเห็นที่
แล้วก็เบิ่งอยู่หื่นมันหั่นติ
เอาเบอร์10
เอ๊ะ
เบอร์10
ว่าเธอบ่คัดง่ายเลยลุงคิด
10 number 10
เออ
ก็คือว่าอย่างเดียว number 10
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งง่ายบ่ซ้ำนี่น่ะ
number 10เลยก็
ซุปไปเวียงเนาะ
เอ๊ะ
เอาไว้ซุปไปเวียงเนาะ
เออ
ไปบ่
เออ ยาวแน่นอน ยาวดินแดหน่อยหนึง
เบิ่งเบิ่งยาวส่ำใดบ่ยาวหลายติเบอร์10
ก็ซ้ำของเก่าตลอดแหละ
นั่นแหละ เออ
ได้แล้วแหละเนาะบ่ยากหรอกเนาะ ขนมกามาดาว
อีกตัวเล็กๆดูแลตัว
เอาบ่ได้ตัวนะเจ้าว่าเนี่ยขนมนี่ขนมกับขนม กะนมบ่นมก็ให้เจ้าจับเบิ่ง
ดึงมาได้ก็บ่ฮอดเทื่อ
สุดท้ายมันคือ
เอาไฟอยู่หั่นไฟก็ยังดีอยู่แล้วข้างไป มันใช้หนึ่งเข่งใช้หนึ่งงาน
เอามาเบิ่งดูซะนี่ครูเก้านะพี่น้อง บ่ซันบ่ถ่ายรูปไว้แคปหน้าจอไว้เด้ นี่ครูเก้าเพิ่นน่ะนี่พี่น้อง ร้านเฮ็ดให้ นี่
เคยใส่บ่เจ้าเคยใส่บ่ลองถามแล้วดู
บ่หาจับมันสร้างมัน มีแต่เอาไปตั้งไว้หั่นบัดนี้พัดลมน่ะ คันเจ้านั่งแล้วเจ้าฮอนแล้วเจ้าบีบนี้ บีบนี้มันมี อันนี้มันมี4อัน
บีบอันนี้นี่
มันมีนี้4อันเนาะเห็นบ่ เห็นบ่
ทีนี้ก็บีบอันนี้เท่าลือ
บีบเบื้องนี้เศร้าเนี่ยเบื้องนี้เบื้องทางนี้ เดี๋ยวมันมี4อันเด้1 2 3 4
เขาบีบ4อันนี่มันเป็นอะไร
บีบเบิ้งบีบเบิ้งก็ได้เอาบีบเบิ้ง นะ บีบแห้งๆบีบแห้ง บีบอันเดียวบีบเทื่อละอัน บีบเทื่อละอัน
บีบเทื่อละอันนี่
บีบเทื่อละอัน บีบเทื่อละอัน อันนี้แม่นมอสอันนี้นะ
อันนี้นี่
อันเรียกศูนย์ เอาออกจากห้องยางก่อนเราสัมผัส
บีบอันนี้หมดโอ้
เอาห้องยางออกก่อน เอาห้องยางออกก่อน นี่เห็นบอปะเนี่ยจากอันเอานับเบิ้ง จากอัน
1 2 3 4
4อัน แล้วอันที่หนึ่งเบื้องนี้นี้เลขศูนย์นี่นี่เลขหนึ่งเลขหนึ่งแม่นคอย เลขสองแม่นแห้งขึ้นเลขสามแม่นแห้งขึ้น
คันบีบน่ะ
ไปลองบีบเบิ้งบีบอันเดียวเท่าละอัน
บีบอันนี้มันผมมาหน่อยนึงเนาะ
มอดมอด
หมดนี่
ตัวนี้มอด
อันนี้นี่
ตัวนี้แม่น อันนี้แม่นบีบเบิ้งบีบเบิ้งบีบเท่าละอัน เน้นไว้ วางบ่นี่
มาเด้เนาะ ผมหาจะอันเดียวเนี่ย
<laughs> อัดแม่นตัวนี้ อัดแม่นตัวนี้
ตัวหายพี่น้อง อัดแม่นตัวนี้เขาไม่ได้ใส่เยอะเลย
ไม่ได้ใส่เอาไปเบิ้งบีบเบิ้ง
อันนี้มันอัดเนาะ
อันนี้มันอัดมอดนะ
มอดอันนี้
เลขหนึ่ง
ว่าน้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
แท้แท้ โอ้ยเขาเจอแล้ววันเนี้ย อันสองอันหน่อยสองอันนี่เนี่ย
อันแห้งขึ้นบีบเบิ้งก็ได้
เด้ได้แล้วเด้
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออตัวนี้แห้งกว่าตัวเบื้องสุดนี่นะ
เอ๊ะ
แห้งกว่าบีบเองบีบเบิ่ง
ว่า
ปิ้วเลยแหละเจ้าน่ะ
เอ๊ะ
เจ้าปิ้วติดฟ้าเลยแหละบีบตัวนั้นน่ะ
เด้เอาส่งเอาเสือมาให้ลุงทิด
อันนี้เด้ยังอันนี้นะ
เอ๊ะ
อันนี้ยังอันนี้นะ
มีส่งกระสันสองตัวอีเนาะ
เชื่อ
เสื้องามเด้ มีคออีกเด้
เดี๋ยวอย่าสด
เอาไปบ่
นี่เพิ่นให้สูงนะว่าสิไปโจกกันสั่นเพิ่นเว้าน่ะได้ที่ว่าเนอะ
เออเพิ่นว่า10ปลายตัว
เออก็อยู่น้ำผงมันนั่นน่ะ
แต่ว่าบ่เห็น3โตเพิ่นว่าไม่หรอก
เราว่าบ่เห็นสามตัว
โอ้ยอย่างนี้ว่าจิจังได้ของเว้าโลโลเลเลงสิก็ว่านี่
เอ้ย
เราลืมเนาะ
เออได้บ่
เมื่อกี้เราว่าบ่เห็นสามตัว
เชื่อเนาะเชื่อเนาะ
เออแก้ได้บ่กระดุมนะ
บ่มีส่งกันยาวอันหนึงอะดำแล้ว
อะไร นุ่งได้
กระดุมกระดุมกระดุม
เขาเอาร้องไห้ซั่นน่ะเนาะ
แกกระรุ้มนี่คน
แล้วเขาเอาหิมแล้วเขาเอาหิมแล้วเขาบ่ไว้นี่ให้แล้วเนาะมันเปื้อนนะ
เออได้แล้วได้แล้ว
แล้วนี่มันช่วยเพื่อนน่ะนี่ก็ว่าจิคนเนี่ยเราคนเอาคนเลยเนี่ย
เออ ไอ้
สร้างแหละบ่เห็นแล้วก็ย้ายเป็นเครื่องนุ่ง
สร้างแล้วอันนี้มันก็มีอันเราก็มีซื้อเครื่องไม้มาให้แล้วล่ะดิ
เสียถึงก็ได้ไม่รู้
นุ่งเครื่องไม้แล้วก็แล้วเนาะ
อยู่
อันนี้อันนั้นนี่นะนี่แขนสั้นนี่นะ
เอ๊ะ
อันฉันนี่เอาดีกว่า
อันนี้แขนสั้น
เออแค่ฉัน
เออตัวนี้
มีโซกระสันสองตัวเสื้อสองตัว
เอาพับไว้ตัวนั้นน่ะได้แล้ว
แขนยาวตัวหนึ่งแขนสั้น
ไปแล้วเนาะ
จะใส่นี่กัน
แด่
ใส่กระดุมก่อน
มีสลิปได้ก่อนนี่ซื้อสลิปให้ตึมสองตัว
ซื้อสลิปเด้เนาะ
ยกขึ้นนุ่งดู
อืม
ใส่โซกระสันนะยกมึงดูงามบ่
สลิป สงกระสัน
เดี๋ยวเราหับไปตั้งติ
จะยืมเด้ อยากหนีไปแล้ว
เมียนดีๆ
ขนาดเพื่อนเรามันอยากหนีไปแล้วเด้
นี่ได้ส่งกัน
เสียเนี่ยเพ่งเอาไปซักให้ก็หยิบมาไว้แล้วเนาะ
เออ
บ่เด็ดกับปานนั้น พอดีดอกอันนั้น
ซื้อสงซื้อเสื้อใหม่ให้เด้
เออ
ส่งข้าวสั้นตัวนี้เนาะนุ่งง่ายสบาย
เฮ็ดสิ่งนี้อยากกันเลย
ฮ้อนแล้ว
ดิพัดลมก็ยังได้แล้วว่ะเปิดพัดลมได้ไหม
ฮ้อนบ่
เอ๊ะ
ฮ้อนบ่
โหโล
เพื่อพัดลมแล้วเย็นแล้วได้บ้านนี้นะ
โหอยากกันยินนี่โหนะ
นี่
เออหันลมแบบว่าบ่โตเออโตนี่ก่อนนี่
ตอนเนี่ยเสียไป
เสียบ
โหนบ่ยิน
ยาเราคันเราอยู่แต่เราปิดไว้
ปิด
คอยโอฮอนน่ะ
ปิดไว้
คันบ่ได้ฮ้อนแล้วก็จังเปิดพัดลมเนาะ
ปิดไว้ก็ได้
เราเปิดก็ได้
มื้อใดฮ้อนแล้วค่อยเปิด
เออเราเปิดเองก็ได้
เบิ่งดูจับเบิ่งขึ้นมึงดูเสื้อตัวลมหั้นนะคือว่างาม
ตัวนี้นะ น่า
เออก็เสือของเจ้าเหรอนี่ฮะส่งมันน่ะเนาะ
นี่
เออส่งเพิ่นนั่นแหละ
ทรงคือเราเนาะ
อืม
เออเชื่อ
เสื้อแขนสั้นตัวสีฟ้าหั่นดิ
มีธงเสือโอ้ยบอลใช้เงินพร้อม
อืม
เนาะ
มีวันเสื้อเงินหอมก็
อืม
มีบอลใช้เงินเอาเข็มขัดมาเน็บนี้
อืม
เออเรียบร้อยโอ้คัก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 
อืม
อืม
ตัวนี้ก็มีอีก
อืม
<laughs> ตัวนี้ก็มีธงเสืออีก
เสาแต่เสื้อมีหงหาเราเนาะ
เชื่อ
อืม
อันนั้นก็ไว้นุ่งยามหนาวเนาะ
นุ่งดีเอ้ยหนู
อืม
ลองบ่ลองนุ่งบ่
เอ๊ะ
นุ่งเสื้อแขนยาวแม่งาม
เออแค่ยาวเอาเนาะนุ่งเสื้อแค่ยาวเอาเนาะ
เอ้ยจะลองมันกันอยู่เว้ยมันสิลองเถอะ
นุ่งเสื้อแขนยาวแม่ยังงาม
มาสิลองเถอะ
เออเอาเมียนนะตัวนี้เมียนไว้ตัวนี้
เล่นไว้
เออ
เมียนไว้
ก็ได้
บ่ลองก็บ่ลองบ่เป็นหยัง
ก็ได้
บัดอาบน้ำตัดผมก่อนยังเปลี่ยนมา
ฮัลโหลเลย
เอาอันนี้ไว้นี่นี่อันนี้ทรงอันนี้นะทรง
เดี๋ยวนี้ผมบ่ยาวหกะ
เราว่าอายุว่าสิมาตัดให้เรานี่เอาเครื่องมาเลยว่าบ่ให้
อันนี้เสื้อ
นี่สองนี่
ตัดมื้อนี้วันพุธ
อันนี้ก็เสื้อ
เออ
อันนี้ก็เสื้อ
พูดจะตัดพระหัตถ์จะสักอยู่เลยเนาะ
นี่มันแค่ยาวหนึ่ง
บ่แขนสั้น
เสื้อแขนสั้นงามกว่าตัวนี้ก็มีหงคือกัน
เออแต่ละตัว
เดี๋ยวกันหนึ่ง
เกือบคือกัน คนละซี่
เด็กน้อยให้น้อย
แพงมันเนี่ยว่ะ
ของมานี่แหละคักอ่ะ
สลีด
จากคนบ่ซ้อน
โอ้ขักโอ้นี่ก็ได้
382
เท่าไรสลีดเนี่ย
โอ้ช่วยพี่น้องช่วยแชร์เด้อพี่น้องช่วยแชร์บอกต่อ
ตัวหนึ่งเท่าไรเสีย
ตัวนึง18,000
18,000
เออ
โอ้
เอาคูณสอง
เอ๊ะ
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งเสียกันนี่
เออบ่คนละซี่
สลิปคือกันทะเลแต่คนละสี
คนละสี โอ
โอ้แต่คนนี้เขาคืออะไร
้
ย่างบ่
ก็ดีนี่ว่า